บอกว่าเขาเป็นคนง่ายๆง่ายกินกะเพรากินกะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยกะเพราต้องไก่นะไม่เอาหนังนะเอาอกไก่
อืมอืมแต่ง่ายจริงไหมฮะ กินง่ายเออ เออ
เอาเนื้ออย่างเดียวเนื้ออกด้วย แต่ง่ายๆ ไข่ดาวไข่ดาวอ่ะไข่ดาวไม่สุกนะอ่าถ้าสุกไม่กินนะแต่ขอบต้องกรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ง่าย
แต่ว่าเป็นคนกินง่าย
ง่ายๆอ่ะกินน้ำอะไรน้ำเปล่าง่ายๆแต่ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งต้องก้อนเล็กเพราะชอบเคี้ยวก้อนเล็ก
เออ แต่ว่าเป็นคน
ง่ายๆ
เอาสาวมาเมื่อไหร่
อืม มาเมื่อวานจ้ะ
ปีนี้อ้วนจังอะ โอ้ลดบ้างนะเดินไม่ไหวอะแบบเนี้ย
พี่ก็หน้าดำจังเลยอ่ะ บ้านเราสงสัยแดดแรงเนาะ
<laughs> แดดมันแรงบ้านเราอะ
ปิดหน้าบ้างนะ หน้าดำใช่มันแดดมันแรงบ้านเราอ่ะ ลูกสาวอ่ะนั่นน่ะ
<laughs> จ้าลูกสาวจ้า
มอมแมมเชียว แต่ว่าสวยเนาะ
<laughs> ไปก่อนนะ
จ้า
ไม่ได้ท้องใช่ไหมคะ
<coughs> รอบเดือนคุณมาห่างขึ้นหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็ สักพักแล้วก็ น้อยลงด้วยค่ะ
หน้าแดง รู้สึกตัวร้อน แล้วก็มีเหงื่อออกเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าฉันท้อง
คุณรัชนูไม่ได้ท้องครับ นี่เป็นภาวะ หมดระดูก่อนวัยอันควรครับ
อะไรนะคะ
เรียกง่ายๆก็คือคุณมีอาการวัยทองครับ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือว่าเมื่อวานผมไปร้านข้าวเว้ยตั้งใจซื้อผัดกะเพราบวกกับไข่ดาวแล้วก็สั่งกลับบ้าน
อ่าฮะ เอาอิ่มเลยอะ
ซื้อเสร็จรีบขับรถกลับมันดึกแล้วครับเลยไม่อยากอยู่นานพอผมกลับมาถึงบ้านถึงกับอุทานนี่มันอะไรวะคิดดูดิพี่
ทำไมอ่ะ
เปิดกล่องมา
อ่าฮะ
ไม่เจออะไรเลยเอ้าเจอแต่ข้าวเปล่าอ่ะกะเพราไข่ดาวหายอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเป็นไปได้อ่ะ
แบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปต่อว่าซะหน่อยแล้วคุณป้า
ถูก เอาให้หนักเลย
เลยถามป้าว่าจะโกงหรือไงป้าถามโกงอะไรบอกไปว่าโกงข้าวเปิดมาเจอแต่ข้าวเปล่าไม่เห็นกะเพราที่สั่งกลับบ้านป้าแกเลยหยิบกล่องมาดูแล้วบอกไอ้หนูเอ็งเปิดผิดด้านโอ้โหมุกโคตรโบราณเลยแต่ที่เล่ามาตั้งนานนี่จะสื่ออะไรเนี่ยอ๋อจะบอกว่าซื้อข้าวยังได้กะเพราแต่ถ้าซื้อหวยกับเขาอะเราได้กินแค่น้ำตานะพี่อ๋อเดี๋ยวนี้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
คุณลูกค้าค่ะดิฉันขออนุญาตคิดตังค์คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าใช้ไปนะคะ มีค่าทราย ค่ากระบะทราย ค่าอาหารแมวเลียที่ซื้อมาแล้วไม่กินไม่ชอบ ค่าอาหารเม็ด ค่าไปหาหมอเป็นไรในหู ค่าเอ่อของเล่นที่ซื้อมาแล้วไม่เล่นแต่ไปเล่นเอ่อลังแทนนะคะ แล้วก็มีค่าเอ่อเบาะรองนั่งที่ซื้อมาแล้วไม่นั่งแต่ว่าไปใช้พรมเช็ดเท้านะคะเอ่อทั้งหมดเอ่อปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ อยู่มา ห้า ปีเอ่อสิบสอง ห้า หกสิบ นะคะ ทั้งหมดนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตร อ้าว คุณลูกค้า คุณลูกค้า เอ่อ คนละครึ่งเราก็มีนะคะ คุณลูกค้า
ทางก่อนเสียบ
แว่นตา
อะไรเอ่ยเข้าไปมีเสียงออกมาก็มีเสียงยิ่งเข้าไปลึกยิ่งมีน้ำ
เซเว่นอีเลฟเว่น
อะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งคนเยอะ
รถบรรทุก
หมาอะไรพร้อมผอม
หมาไม่แดก
กาอะไรมีห้าเสียงครับ
กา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 
ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้
มันขี้เกียจเดินครับ
จระเข้หางขาดแล้วจะเป็นอะไร
เป็นแผลครับ
พยาบาลกลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหมอฟัน
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าแปรงเก่าใช้มานานแล้วครับ
และถ้าไฟไหม้วัดตอน สิบเอ็ดโมงพระจะร้องเพลงอะไร
ไม่ต้องห่วงฉัน
อะไรทำไม
เหล็กพลาสติกสายไฟฟ้า
น้ำอะไรที่โลกไม่ต้องการ
น้ำหน้าอย่างมึงไง
เฮ้ยอีดอกเห็ดอะไรอยู่ในวัง
เห็ดอลิซบี
ภัยธรรมชาติที่เกิดจากลมเรียกว่าอะไร
วาตภัย
น้ำเรียกว่าอะไร
อุทกภัย
แล้วไฟไหม้ต้องเรียกอะไร
เรียกรถดับเพลิงสิครับ
ประเทศอะไรมีนาอยู่กลางประเทศ
แคนาดากับปานามา
ทำไมขับรถชนนกจึงต้องติดคุก
เพราะมันคือนกหวีดที่ติดอยู่ปากตำรวจ
คนอะไรมีสองตา
คนที่มีสองใหญ่
ชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
She don't like swimming
นกอะไรเอ่ยตัวติดอยู่กับเท้าหัวติดอยู่กับเท้าปีกก็ติดอยู่กับเท้าปากก็ติดอยู่กับเท้าอีก
นกโดนเหยียบแล้วล่ะครับนะ
ช้างอะไรเบาที่สุด มดสามตัวยืนต่อแถวเรียงกันเรียกว่าอะไร
แอนแอนแอน
รองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
แกงเขียวหวานไก่ทำยังไงถึงจะอร่อย
แดกสิครับ
ขนอะไรเกิดขึ้นในที่ลับจ๊ะ
ขนยาบ้า
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาทำไมเราต้องเปิดเบาๆ
เพราะกลัวยานอนหลับตื่น
ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะไม่หายใจ
ทำไมปลาจึงต้องวางไข่
เพราะถ้ามันโยนนะไข่จะแตก
ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว
ต้นตระกูลแมว
ยายพายเรือไปวัดเรือก็มีแล้วพายก็เอาไปยายขาดอะไรทำไมถึงไปไม่ถึงวัด
ขาดใจตาย
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเมื่อวันนั้นมาถึง
หมดเวลาครับ